สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้านอยู่ที่ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 122 ตารางวา อยู่ติดกับถนนลาดยางทางสาธารณประโยชน์ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับ บ้านสวยทรง ปัญญา สร้าง ยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับนี่รั้วก็ยัง <laughs> รั้วยังไม่เสร็จนะครับ แต่บ้านตัวบ้านเสร็จแล้วล่ะ เจ้าของบ้านบอกอยากขาย <laughs> ขายเพราะว่าจะ ย้ายกิจการ ไปอยู่ต่างประเทศ บ้านหลังนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว บอกราคาขายเลยนะครับ บ้านหนึ่งหลัง พร้อมที่ดิน 122 ตารางวา ราคาขาย 1,600,000 บาท 1,600,000 บาท โอ้โห ราคานี้ต่อรองได้ด้วยนะครับ เป็นบ้านใหม่เลยนะครับเนี่ย พาท่านชมบริเวณ รอบๆข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมด้านใน นี่นะครับหน้าบ้าน ก็เหลือพื้นที่อีกกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ สามารถที่จะ ต่อเติมเป็น ร้านค้า หรือว่าร้านพาณิชย์ต่างๆนี่ขายสินค้าต่างๆนี่ ถือว่าเหมาะสมนะครับ เพราะว่าอยู่ในชุมชน อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับนี่ท่านจะเห็นนี่ รถราวิ่งฝักใฝ่ไปมานี่เต็มไปหมด ในหมู่บ้าน นี่ถ้าเปิดเป็นร้านค้าร้านพาณิชย์ต่างๆนี่โอ้โห ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้นี่ อยู่ติดกับถนนลาดยาง พื้นที่ข้างหน้าเนี่ยด้านหน้านี่สามารถที่จะเปิดร้านค้าได้อย่างสบายๆเลยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับนี่ท่านดู ยังเหลือพื้นที่เยอะ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นด้าน ฝั่งนี้ก็ยังมีเยอะนะครับนี่ ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณรอบข้าง ก็อยู่ติดกับถนน ทางเข้าไปข้างในอีกนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ โอ้โหด้านหลังนี้ก็เหลืออีกพื้นที่อีก สามารถที่จะสร้างบ้านได้อีก หลังหนึ่งก็ได้นะครับ <laughs> พื้นที่นี้ยังเหลืออีกมากมายนะครับ โอ้โห นี่นะครับให้ท่านชมให้ท่านดูนะครับนี่บริเวณบท ของบ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่นี่ยังเหลือ อีกเยอะนะครับสำหรับ ใช้ประโยชน์ใช้สอย ถ้าท่านซื้อมาแล้วนี่สามารถที่จะมา ต่อเติมได้ โอ้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่า เจ้าของบ้านนี่จะสร้าง บ้านให้ชิดมา ด้านหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้พื้นที่นี่ อีกด้านหนึ่งให้มันมีเนื้อที่กว้างใหญ่นะครับนี่ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะ ทางก็ ไม่แคบนะครับก็เดินได้อย่างสบายตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า พื้นที่บริเวณนี้ เยอะนะครับสำหรับที่จะ มาทำการต่อเติม หรือไม่ต่อเติมก็ สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยครับเพราะว่าเป็นบ้านสร้างเสร็จแล้ว นี่ด้านหน้านะครับมาด้านหน้าอีก บ้านหลังนี้ก็อยู่ไม่ไกลจาก สถานที่หน่วยงานต่างๆนะครับ ห่างจาก เทศบาลเมือง สุรินทร์มาเนี่ยระยะทางประมาณ10 กว่ากิโลเมตรนะครับประมาณ15 กิโลเมตร หรือว่าห่างจาก เทศบาล อำเภอกระสังเข้ามาถึง บ้านหลังนี้นะครับระยะทางก็ เพียง6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คือห่างจาก สนามบินสตึกเข้ามาถึงบ้านหลังนี้ก็ระยะทางก็50 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจาก เทศบาล ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เข้ามาถึง บ้านหลังนี้นะครับระยะทางเพียง500 เมตร <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเทศบาลหนองเต็งตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ห่างจาก สถานีรถไฟ บ้านหนองเต็ง เข้ามาถึงบ้านหลังนี้นะครับระยะทางเพียง1 กิโลเมตรเท่านั้นโอ้โห เป็นบ้านที่อยู่ใน ชุมชนจริงๆนะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆชุมชนอยู่ในชุมชน เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมบริเวณ พื้นที่ ด้านในของ ตัวบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับเป็นประตู บานสวิงนะครับ เข้ามานะครับ จะเป็นห้องโถงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นห้องนอนห้องแรก โอ้โหห้องนอนนี่ ถือว่ากว้างใหญ่นะครับ โอ้โห ระดับก็สูงนะครับนี่ ระดับฝ้านี่สูงโปร่งนะครับสูงโปร่ง โอ้โหเยี่ยมนะครับ วัสดุก่อสร้างเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าใช้วัสดุเกรด A ล้วนๆ มันก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับโอ้โหห้องนี้นี่ อลังการงานสร้างเลยนะครับใหญ่โตมโหฬารจริงๆห้องนี้ก็จะมีเป็น ห้องน้ำ ส่วนตัวด้วยนะครับ เปิดท่าน นี่นะครับจะมีห้องน้ำส่วนตัว ห้องนี้นะครับห้องใหญ่ โอ้โห ใหญ่โตนะครับห้องนี้นี่ <laughs> สุดยอดเลยนะครับสามารถอยู่เป็นครอบครัวนี่ <laughs> อยู่ได้สบายเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับนี่ตรงห้องครัวแต่ว่า ยังไม่ได้ ต่อซิงค์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับ สุขภัณฑ์นี่ใช้ ของ เกรด A ล้วนๆนะครับ วัสดุอุปกรณ์นี่ใช้ของ มาตรฐานนะครับ ได้ รับประกันคุณภาพ บ้านหนึ่งหลัง ที่ดิน 122 ตารางวา ราคาขาย 1,600,000 บาท 1,600,000 บาท ราคานี้ต่อรองได้ด้วยนะครับ โอ้โห บ้านใหญ่โตมโหฬารนะครับ บ้านใหม่สไตล์ ทรงปัญญานะครับ เป็นด้านหน้านะครับ ออกมานี่ โอ้โห <laughs> พื้นที่ด้านหน้านี่สามารถที่จะ สร้างเป็นร้านค้าร้านพาณิชย์ได้อย่างสบายๆ เพราะอยู่ในชุมชน อยู่ในหมู่บ้านนะครับนี่ท่านก็เห็นนะครับ บริเวณบริบทนี้อยู่ติดกับถนนลาดยางทางสาธารณประโยชน์ พื้นที่ใช้สอยนี่ยังเหลืออีกมากมายนะครับ ราคาขายเพียง 1,600,000 บาท 1,600,000 บาท เพราะฉะนั้นนี่ท่านใดที่สนอกสนใจ บ้านหนึ่งหลัง ที่ดิน 122 ตารางวา ราคาขาย 1,600,000 บาท 1,600,000 บาท ติดต่อผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ID Line 085 104 6885 วันนี้ก็ขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้าน แล้วก็ทีมงานที่ไว้วางใจให้ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ได้มาทำการรีวิวเพื่อเป็นสื่อในการนำเสนอขาย ในลำดับต่อไป วันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ